สวัสดีจ้าตู้เย็นใหม่แม่มาแล้วจ้ะทุกคน มารีวิวตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ
ข้างบนไม่มีไฟ
ปิดก่อนจ้ะ เนี่ย แม่ซื้อของซัมซุงมานะทุกคน นี่นะคะ เปิดข้างบน
มาส่งก่อนสองโมง
มีที่ทำน้ำแข็งด้วยนะ ดูนี่ทุกคน และพอทำน้ำแข็งได้แล้วนะ เราก็จะมีการบิดอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่นะแม่ถอดออกมาให้ดู เนี่ย รีวิวตู้เย็นเครื่องใหม่แม่ มีที่ทำน้ำแข็ง เอาน้ำใส่ใส่เข้าไป พอแข็งเราจะบิดได้นะ เห็นไหม มีการบิด ได้แล้วมันน้ำแข็งจะร่วงลงนี้ อ่ะ ทีนี้แม่ขอรีวิวก่อน นี่ค่ะ นี่ชั้นล่างค่ะทุกคน ชั้นล่างก็มีที่ใส่ไข่ให้เรียบร้อย กว้างมากคน นี่ชั้นผักของแม่นะจ๊ะทุกคน ใหม่ๆเลยจ้ะ มาวันนี้เลยจ้ะ สดๆร้อนๆจ้ะ นี่จ้ะ ดังอยู่เมื่อกี้ โอ้พ่อจะทำน้ำแข็งเลย เอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนจ้า ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วค่อยเทน้ำดื่มใส่จ้ะ พ่อเห่อตู้เย็นค่ะทุกคน พ่อจะทำที่ใส่น้ำแข็ง <laughs> ตู้เย็นแม่นะคะเนี่ย โอเคค่ะ แม่ได้ตู้เย็นใหม่แล้วจ้ะทุกคน แม่จะไม่บ่นแล้วค่ะ ปกติแม่จะบ่นกับพ่อว่าตู้เย็นกับของเก่ามันเล็กไป เพราะว่าแม่ใช้ของตู้เย็นอันเก่ามาประมาณห้าปีแล้วอะทุกคน มันต้องมีถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว ทีนี้แม่จะไม่บ่นพ่อแล้วนะ เพราะว่า ตู้เย็นมันสะใจ มันจุได้หมดแหละทุกคน ปกติซื้อของมามันจะ จุของแม่ไม่หมดไง ทีนี้ก็เลยโอเคแล้ว ดู ดูคนเห่อ จะทำพื้นบ้านแม่เปียก ใส่แค่นั้นเหรอพ่อ มันไม่เต็มสักกระช่องเดียว
เต็มแล้ว โอ้โหแบบเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
อืมคนก็จะลองทำน้ำแข็งดูค่ะ
อืมนี่เลย
เอาพอดีพอดีนะก็ปรับอุณหภูมิ พ่อกำลังปรับอุณหภูมิค่ะทุกคน เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็จะเปลืองหน่อยทุกคน เพราะว่าแม่ก็สั่งน้ำแบบนี้มากิน มีเครื่องกรองน้ำค่ะ แต่ว่าแม่ไม่มั่นใจในน้ำประปาที่นี่นะทุกคน คือคล้ายๆว่าได้ยินเสียงแบบมาว่ามันน้ำประปาไม่ค่อยดี ก็เลยไม่กล้ากินเครื่องกรองน้ำเลยทีนี้ ก็เลยต้องซื้อน้ำกินเอา
เปิดลบสองไว้ลบสององศา
โอเค ไปแล้วจ้ะทุกคนแวะมาทักทาย แวะมาพี่ <laughs> รีวิวตู้เย็นใหม่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ